ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหมจะได้ถ้าผมพีก็ได้ผมจะพีกดไปเลย
ไม่รู้ว่าเข้ามายัง
แต่ผมออกไปรันเอายิงมา
ทำไมเราไม่ปล่อยให้มันหลุดไปเลย ตั้งจะขังมันไว้ทำไม
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยเล่นกับคนเกาหลีปะเนี่ย
เกาหี
ไอ้พี่ต่างได้มุกเดียวผมเลย
มันจะดีนะ
หืม
ดีสิ
นี่ว่ะเข่า โอ้ย
ฟัง
เผ็ดไหวเฮีย แตกตัวหนึ่ง
Seconds.
ตาเข้าเลยคุณตาผมยิงควันแล้วเข้าไปแพนเข้าไปแพน
Ten seconds left.
เพื่อโดนกับดักคานโอ้
คุณตาเข้ามาแพน
แทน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 
Five seconds.
อย่าเพิ่งได้เข็มดิพี่แทนดิแทนเลยแทนแทนแทน โอเคมันอยู่มันอยู่ห้องนู้นกัน อ้าว
Down to one friendly.
คุณตาวิ่งตายสุ่มอีก
ด่า
ผมโดน เข็มด้วย
รู้พี่แต่พี่จะเข้าเข้าเข้าหน้าปืนพี่ต่างทำไมอ่ะ
อะไรนะเหรอ
<laughs> ไม่รู้ เหมือนกัน
The defuser has been destroyed. Mission failed.
เข้าเต็มเต็มแล้ว
Ten seconds to insertion.
ใครจอดรูได้บ้างอ่ะ
ผม มีลูกซอง
Five seconds to insertion.
ผมเจาะได้
ผมมีลูกซอง
Bomb.
เข้ามาแล้วบอกหน่อยนะผมจะกดตีโฟมวางตีโฟตรงนั้น
พี่แอดแอดหลังแอดหลังมาพี่แอดหลังมา
คุณเอา ซี โฟร์ ไว้ตรงไหน
ตรงหน้าประตูเลย อืม
เตรียมเตรียมเตรียม ยังยังยัง ร่างปลอมอีกแล้ว
เข้ายังเข้ายัง สเลดแตก
เตรียมเตรียมเตรียม เฮ้ยปาระเบิดแต่ผมปะเนี่ย
พี่ต่างอะระวังเพราะแอดอยู่ด้านหลังเรามันมันอ้อมหลังมาคนนึงพี่
กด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 
เรียบร้อยสองสวยงามมากคุณต้า
ปากินหน้าประตู
บักแตก
สวย ในกล้องยังไม่เจอ
กูไม่ตายวะ
ทวิตไม่ตายวะ
เอ่อบันไดมาร์คสาม
แตก
สวยโอ้โห แจ๋วจัด
Down to fifteen seconds.
เฮ้ยเหี้ย ขอ
Ten seconds left. One op four remaining.
ต่างประตูใน
Five seconds to go. Op four eliminated. Mission successful.
โอ้ตื่นเมื่อกี้ผมลนนะเว้ย
ยิงเข้ามาโดนตัวปลอมกูเฉยเลยสัส
<laughs>
มิวอยู่ข้างล่าง
ทวิตแตก
มิลมิล่ามิล่าลงเร็วแล้วพี่สวนมาแล้วสวนมาแล้ว
You have dropped the defuser.
มาอยู่แอดน่ะมาห้า
โอ้โหโทษโทษโทษยิงโดน
พี่เฟฟ
ได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง
ใครไปวะ ยิงโดนใครวะปาล์มปาล์มมึงเหรอกูขอโทษ
คุณจะขาดกองหนุนอย่างผมไม่ได้ ต้าคุณจะขาดกองหนุนอย่างผมไม่ได้นะพี่
แตกตัวหนึ่งแตกตัวหนึ่ง
ระเบิดโดนดูดเนี่ย
จ่อแล้วจ่อแล้วโอ้ไอ้นี่นี่หว่า
จ่อแล้วไปอ่ะจ่อแล้วไปอ่ะ จ่อแล้วเดินขัดขวางไปดิ
ไอ้นี่มาวลิ
จ่อแล้วก็เดินขัดขวางไปเด
ปิงก้า ล้ม
แตกตัวหนึ่งแตกตัวหนึ่ง
อยู่บันได รอให้มันลงมา
โอ้โหก็มาทีหลังหัวเราะดังกว่า
นี่ไงสัตว์
โอ้โห พี่ตั๋งผมนึกว่าศัตรูนี่มา
โอ้เขายิงมาจากหน้าต่างนู่นอ่ะมาร์คสองอ่ะ
แป๊บนึง
กดแล้วมันตาย
แตกตัวหนึ่งครับ
เฮ้ย
ได้นะ เช็คเข็ม
เขายิงทะลุมา
แตกตัวหนึ่ง
โอ้ยฟิว
มันฟิวทะลุเลยเหรอวุ้ท่าลอย
ดีฟิวรวม ดีฟิวดรอป
Fifteen seconds left.
อือหือ แตกแรก
We have been eliminated.
แลกกันแลกกัน
เจาะ ลีเซียนตาย ใครอิดตาย อย่าสปอนกูด้วยนะ
ปิง ทีหลังเขา
The defuser is now secured.
ผมนึกว่าผมถือควันคุณต้า
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
เอาเรา test test ได้ยินผมไหม
วิทย์เขาปิงนี่หว่าปิงสี่พันเลย
test test รอบสองได้ยินผมไหมเอ่ย เลยครับ
ได้ยิน
โอเคได้ยินเสียงพี่แล้วเช่นกัน
หืม
Op left.
Five seconds left. You've run out of time.
สโมกว่ะ
Got some.
โอ้หลังก็เข้าดีเซียน โอ้เขาสโมกปิดผมว่ะ มองไม่เห็นเลย
เนี่ยเตรียมเหรียญไว้จะเอาไปโปรยทานเนี่ย
มันคิลลี่เป็นยังวะ
เนี่ย เหรียญเต็มเลยเอาใส่ถุงไว้ เนี่ยใส่เตรียมไว้ตั้งสองวันแล้ว แล้วก็จะเอาสาหร่ายกับแครกเกอร์ทุเรียน จะไปทำบุญด้วย
นั่นแหละห้องนั้นแหละวาคิลี่นั่นแหละขาเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ยมันทำไมหนูก็เครียด
ไหนวะผมไม่เห็น
เมื่อกี้ผมเห็นขาอยู่อะ
เออใครเขาจะกล้ามาเอาละตอนนี้ไม่มีใครเขากล้ามาวันไหนอ่ะหนูตรวจเช้าวันที่สิบสองเนี่ย อ๋ออ่า หนูก็อยากไปเนอะ
Four last stop standing.
ไปดิ
ไอ้โรคหาเหวนั่นเป็นแค่นั้น
โอ้โหเอ้ย
เอ้ย
Op four eliminated.
ทางข้างหลังอ่ะไอ้เหี้ยแล้วไม่มีใครฟอไม่มีใครปิด
มา
เข้ามาแล้ว ไอ้เหี้ยเป็ด กูโดนฟรีเลยดอก
ใครจะไปรู้มันล่ะพี่ว่าอยู่ไหนอ่ะ
แต่ตรงนั้นแหละ
มาสี่เปิด
ตรงนั้นแหละปาล์มกูโดนเว้ย
แตกตัวหนึ่ง
ไอ้ชิบหายมึงไม่
ตอนนี้ไม่กล้าโผล่หัวออกไปอ่ะโดนที
นี่ไงสัตว์
Four eliminated.
เดียวแตกเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ระวังนะมี
คาเวล่าตาย เฮ้ย วอลคิลี่ เฮ้ย คาเวล่า มันอยู่ตรงเดียวกันเลยพี่
ตรงไหนตรงเดียว
มาร์กแดงอ่ะ
มาร์กแดง กระจกเห็นพี่นะ
Four last operator standing.
สวยไปดิสวยไปดิ
อืม
Op four neutralized.
อืม